คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมแปลเอง ถ้าผมแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ การเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีส้มหมายถึงอะไร สีส้มเป็นวิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจี วิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจีเป็นวิญญาณอันดับหนึ่ง ขณะนี้ในทีมของเราไม่มีปรมาจารย์วิญญาณที่มีความสามารถในการจัดการกับมัน เจ้าเมือง ผู้นำหยานและหลินเฟิงมาถึงแล้ว ปรมาจารย์วิญญาณทั้งหมดโปรดให้ความสำคัญกับการปกป้องเมือง ผู้นำหยาน คุณเข้าใจสถานการณ์ใช่ไหม ใช่ วิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจีปรากฏขึ้น เจ้าเมืองมีแผนการใดๆหรือไม่ อะไรกัน วิญญาณร้ายกระจกตัวนี้ไม่เคยเข้าร่วมการต่อสู้มาก่อน แต่มันกำลังวิวัฒนาการที่นี่ หรือว่ามันได้รับประสบการณ์การต่อสู้จากวิญญาณชั่วร้ายตัวอื่น วิญญาณร้ายกระจกตัวนี้มันเปรียบเสมือนผู้บัญชาการของกระแสน้ำวิญญาณ เป็นไปได้มากที่มันเป็นกุญแจสำคัญในการจบการต่อสู้ในครั้งนี้ แต่ในฐานะที่เป็นวิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจี ทำไมมันถึงไม่เปิดอาณาเขตวิญญาณ เฮ้อ นั่นเป็นเพราะ เมืองหลิวทั้งเมือง อยู่ในอาณาเขตวิญญาณของมัน อะไรนะ ไม่มีทาง แล้วเราจะทำยังไงกันดี การล่าถอยนั้นเป็นไปไม่ได้ ถ้ามันต้องการฆ่าคนธรรมดาทั้งเมือง มันจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้น ดังนั้นแผนที่ดีที่สุดของเราคือ คงอยู่จนกว่ากำลังเสริมจะมาถึง มันเพิ่งพัฒนา ถือว่าตอนนี้เป็นเวลาที่อ่อนแอที่สุดของวิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจี ด้วยความสามารถในการต่อสู้ของฉัน ฉันสามารถหยุดมันได้ชั่วคราว และทำให้มันไม่มีพลังเหลือพอที่จะจัดการกับคนที่อยู่ในเมือง อาณาเขตวิญญาณของระดับอเวจีระดับปกติ สำหรับวิญญาณชั่วร้ายระดับอเวจีแล้ว นี่เป็นเขตแดนอาณาเขตวิญญาณที่ใหญ่เกินไป ขนาดของอาณาเขตวิญญาณของวิญญาณกระจก ดังนั้นฉันคิดว่าวิญญาณตัวอื่นน่าจะอ่อนแอกว่าเพื่อให้ได้ความสมดุล และสิ่งที่พวกเธอต้องทำคือช่วยฉันหาจุดอ่อน ตกลง คุณจัดการกับฝั่งตะวันตก ฉันจะจัดการกับฝั่งตะวันออก จัดการกับระดับ S ก่อน โอเค ระวังด้วย ระดับ S 3 ตัว ไม่น่าจะยาก เอ๊ะ ทำไมจู่ๆวิญญาณชั่วร้ายถึงเพิ่มเป็น6ตัว นั่นอาจเป็นความสามารถของวิญญาณกระจก ถ้ามันเป็นภาพลวงตาของวิญญาณกระจก ฉันแค่ต้องหาตัวหลักให้เจอ เสี่ยวหัว ไปทดสอบพลังกัน ทั้งสองแข็งแกร่งขึ้นจริงๆ รายงานฝูงวิญญาณกำลังเพิ่มจำนวนขึ้น วิญญาณชั่วร้ายระดับ A ระดับ B กำลังเพิ่มจำนวนขึ้น ทุกคนใช้อาณาเขตวิญญาณ ความสามารถของวิญญาณกระจกไม่ใช่ภาพลวงตา วิญญาณทั้งหมดกำลังบุกเข้าโจมตีเมืองหลิว ซึ่งหมายความว่าวิญญาณชั่วร้ายเหล่านี้ที่ถูกสร้างโดยวิญญาณระดับ S มีความสามารถในการต่อสู้แบบเดียวกับตัวจริง ใช่ หลินเฟิง ความสามารถของวิญญาณชั่วร้ายนี้ทำให้วิญญาณชั่วร้ายเพิ่มเป็น2เท่าของจำนวนเดิม หากเธอพบจุดอ่อน เราอาจมีความหวัง แทนที่จะค่อยๆค้นหาจุดอ่อน มันจะง่ายกว่าไหม ถ้าจะฆ่าพวกมันทั้งหมด เปิดอาณาเขตวิญญาณ ยินดีด้วย วิญญาณของคุณสังหารวิญญาณชั่วร้ายระดับ S ค่าประสบการณ์บวก 3,000 มีแค่ค่าประสบการณ์เท่านั้น ไม่มีรางวัลอื่นๆ ยินดีด้วย วิญญาณของคุณฆ่าวิญญาณชั่วร้ายระดับ S ค่าประสบการณ์วิญญาณบวก 3,000 ความชื่นชอบบวก 2 ได้รับชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ โอ้ คราวนี้เป็นตัวหลัก ซึ่งหมายความว่าร่างโคลนของวิญญาณชั่วร้ายอาจจะมีบางอย่างขาดหายไป แล้วอะไรล่ะที่ขาดหายไปจากพลังวิญญาณชั่วร้าย จากนั้นสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับการพิสูจน์ ถงถง เปิดดวงตาผีดูว่าอันไหนเป็นร่างกายหลักและฆ่าร่างกายหลักก่อน แน่นอนว่าถงถงสามารถรับรู้ได้ ยินดีด้วย วิญญาณของคุณสังหารวิญญาณชั่วร้ายระดับ S วิญญาณของคุณได้รับ EXP บวก 3,000 ความชื่นชอบบวก 2 ได้รับชิ้นส่วนอาณาเขตวิญญาณ ยอดเยี่ยม ร่างหลักตายร่างโคลนก็หายไปด้วย สิ่งนี้จะเป็นเรื่องง่ายมาก อาณาเขตวิญญาณของซวนหัว เจ้าเมือง หลินเฟิงและคนอื่นๆ น่าทึ่งมาก พวกเขาฆ่าวิญญาณชั่วร้ายระดับเอสหกตัวแล้ว เจ้าเมือง คุณสบายดีไหม อาณาเขตวิญญาณของฉันจะอยู่ได้อีกไม่นาน หัวหน้าหยาน หลินเฟิง เจ้าเมืองจะแย่แล้ว มาช่วยทางนี้หน่อย ตกลง นี่คือ เมืองหลิว อาณาเขตวิญญาณของเจ้าเมือง มันสมบูรณ์ มันสมบูรณ์มาก เปลี่ยนทั้งหมดเป็นทะเลทราย แม้แต่วิญญาณของเจ้าเมืองยังถูกโคลน หือ หรือว่าจะเป็น